หลักโลหิตบทที่ยี่สิบสาม พูดร้ายบนเขาร้าง ตั้งหึงเอียไม่กล้าอาศัยทิศทางเดินหวนกลับไปข้ามลำน้ำในละแวกเมืองแป๊ะตีเสียแล้วอาศัยทางภูเขาตัดตรงไปเมืองห้ำหงอันเป็นที่ตั้งนาครบุริมเยี่ยงนี้จะหลีกเลี่ยงจากการพบผ่านเกี้ยวอสูร วันนี้ออกพ้นเขตมณฑลซี่ชวนเหยียบย่างเข้าเขตมณฑลโอ้ปักเบื้องหน้าเป็นเทือกทิวเขารกร้างมีแต่จำแนกทิศทางมุ่งหน้าไป ดีที่พลังฝีมือฟื้นฟูแล้วเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วปราดเปรียว ยามนี้อาทิตย์ลอยเด่นกลางท้องฟ้าตั้งหึงเอียขึ้นสู่ยอดเขาอันตงานงามลูกหนึ่งตะเตรียมจะจำแนกจดจำทิศทางจนแน่ชัดเพื่อไม่ต้องหลงเดินทางผิด เบื้องบนยอดเขาโคศิดาระเกะระกะ ป่าจากต้นหญ้างอกเงยบางแห่งมีต้นสนยื่นออกจากชะง่อนหินเมื่อขึ้นมาถึงทิวทัศน์ทั้งใกล้ไกลล้วนตกอยู่ในสายตาตั้งหึงเอียลงเสบียงกลางออกกัดกินอย่างเช่มช้าทันใดพบเห็นในโขดหินปรากฏกระดูกขาวโผล่ขึ้นต้องสถานใจวูบยืดกายกวาดตามองไปรอบข้าง ให้ตั้งหึงเอียอุทานอย่างแตกตื่นสมองพองโตแทบระเบิดทั่วทั้งยอดเขาเกลื่อนกลาดไปด้วยโครงกระดูกขาวบ้างเพิ่งเสียชีวิตไม่นานนักยังมีเศษเลือดเนื้อที่เน่าเปื่อยไม่หมดสิ้นพร้อมกันนั้นนาสิกสูดกลิ่นเหม็นค้าคงของซากอสุภะ จนสีสะเอียนแทบอาเจียน เมื่อขึ้นเขามาเพียงกวาดไปที่ไกลตาจำแนกจดจำทิศทางกลับไม่พบเห็น ในยามกระทันหันไหนเลยมีอารมณ์กัดกินเสบียงกลางอีก เบื้องบนยอดเขาร้างปรากฏโครงกระดูกขาวโพลนมากมายปานนี้ นับว่าผิดปกติวิสัยนัก ผู้ตายเหล่านี้เป็นบุคคลใด แค่ไหนเสียชีวิตในที่นี้ฆาตกรผู้ฆ่าเป็นใครความคิดมิทันสิ้นสุดพันเหลือบเห็นในโขดหินที่ห่างไปมีเงาร่างผู้คนไหววูบวาบจิตใจพันเคร่งเครียดขึ้นเพ่งสายตาจ้องมองไป เงาร่างผู้คนบัดเดียวปรากฏบัดเดียวเร้นหายอาศัยโขดหินกำบังกายเคลื่อนไหวอย่างเช่มช้าคุกคามเข้าใกล้ที่ซึ่งตังหึงเอี้ยยืนหยัดอยู่ตังหึงเอี้ยตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นมาขบคิดหาทางรับสถานการณ์ประกายสายตายามกวาดมองพบว่ารอบบริเวณล้วนมีเงาคนไหวอยู่วูบวาบ เงาร่างที่พบเห็นก่อนได้เข้าใกล้มารัศมีสี่วา สามารถเห็นชัดตาพริบตานั้นถึงกับขวัญหนีดีฟอสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บภายใต้โขดหินที่กำบังเพียงเห็นร่างท่อนบนของเงาคนนั้นกลับมีผมเผ้ายุ่งสยายดุจกองฟางสายตาซึ่งซึมเศร้าไร้ประกายร่างห่อหุ้มด้วยเสื้อสีดำสองแขนปล่อยห้อยลงแข็งทื่อดุจซากศพเดินได้ปีศาจความคิดนี้ก่อกุมจิตใจตั้งหึงเอี้ยจนหวั่นไหวแต่ในเวลากลางวันแสกๆไหนเลยมีภูตผีปีศาจแสดงตนขึ้นหากบอกว่าเป็นผู้คนกลับไม่มีกลิ่นอายผู้มีชีวิตอยู่เงาร่างแข็งทื่อปรากฏขึ้นจากทิศทางต่างๆเพิ่มจำนวนขึ้นทุกขณะกรีดกรีดเสียงร้องอันบาดหูดังจากรอบข้างจนผู้รับฟังขนลุกชี้ชันตั้งหึงเอี้ยตวาดก้องเป็นผู้ใดปลอมแปลงภูตผีไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้มาเงาร่างเหล่านั้นยังคุกคามเข้าหาดังเดิมมีตนหนึ่งมาถึงหลังโขดหินที่ห่างเพียงสองวาโผล่พ้นครึ่งท่อนล่างขึ้นตั้งหึงเอี้ยทั้งแตกตื่นทั้งพรั่นพรึงสะบัดฝ่ามือกราดฟาดไปมรสุมพลังพอม้วนทะลักออกกระดูกขาวโพลนปลิวเวียนว่อนเงาร่างสลายสูญเพียงหลงเหลือเสื้อสีดำชุดหนึ่งแขวนอยู่บนโขดหินตั้งหึงเอี้ยขวัญสั่นวิญญาณสถานเงาร่างที่ปรากฏขึ้นต้องเป็นปีศาจแน่นอนปรากฏเงาร่างอีกสองสายเคลื่อนใกล้มาตั้งหึงเอี้ยลนลานสะบัดฝ่ามือในเสียงระเบิดอันเกิกก้องสภาพการเป็นเฉกเช่นตอนแรกกระดูกขาวปลิวกระจัดกระจายเงาร่างสลายหายวับไป เงาร่างรอบบริเวณล้วนหยุดยั้งชะงักไว้ตั้งหึงเอี้ยใจเต้ทึกตูมตามเหงื่อเยียบไหลซึมจากหน้าผากแต่ด้วยนิสัยอันทนงถือดีดังนั้นไม่อาจไม่สืบหาคำตอบพันพุ่งปราดขึ้นบนโขดหินที่ตกเป็นเป้าจู่โจมเมื่อครู่ก็มิสะลงมองและเห็นกระดูกขาวกองหนึ่งและหน้ากากใบหนึ่งมิน่าเล่าเขาหน้าจึงน่าชิงชังปราจากกลิ่นอายผู้มีชีวิตที่แท้สวมหน้ากากมนุษย์อยู่แต่ทว่าโครงกระดูกขาวไฉนเคลื่อนไหวได้เล่าตั้งหึงเอี้ยขบคิดสาเหตุความในไม่ออกเลยสถานที่ปีศาจเช่นนี้ยังคงปลีกตัวไปจะประเสริฐสุดพอได้คิดหันกายใหม่โลดแล่นจากไปทันใดนั้นเสียงกรีดกราดและระงมก้องโสดและเห็นทั่วสี่ทิศแปดทางล้วนเป็นเงาร่างเสื้อดำกระโดดปราปราดมายืนกึ่งกลางวงบนยอดเขาเปี่ยมล้นโดยกลิ่นอายภูตผีปีศาจตั้งหึงเอี้ยคบกรามกรอดทุ่มเทท่าล่างแยกร่างอำพรางลอยหงสิงอี้เอี้ยของสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนไหวจนกลับกลายเป็นเงามายาเจ็ดแปดล่างโถมเข้าไปในกลุ่มฝ่ายตรงข้าม สองมือกราดฟาดยันดุดันรุนแรงกระแสพลังพอทะลายไปเงาร่างเหล่านั้นบางถูกกระแทกสลายเป็นกระดูกขาวบางกับส่งเสียงครางบางลงมือตีโต้พลังฝ่ามือเยเยียบแฝงกลิ่นขาวคะขุงตั้งหึงเอี้ยพังเข้าใจได้เงาร่างเหล่านี้ส่วนหนึ่งเป็นผู้คนจริงๆส่วนหนึ่งก็เป็นโครงกระดูกขาวส่วนที่ปลอมแปลงขึ้นย่อมมีคนลอบชักบงการอาศัยโขดหินกำบังร่องรอยดังนั้นเพียงโผล่พ้นครึ่งท่อนล่างออกสู่ภายนอก ความจริงพอกระจ่างกำลังขวัญก็เพิ่มพูนขึ้นโถมจู่โจมโดยอานุภาพอันเกรี้ยวกราดชั่วพริบตาก็ทำลายโครงกระดูกฝ่ายตรงข้ามไปสิบกว่าโครงตั้งหึงเอี้ยเคลื่อนล่างไปยังทิศทางที่ขึ้นมาคิดลงจากเขาไป เคียกเคียกเคียกเสียงหัวเราะอันบาดหูพันดังขึ้นเงาร่างทั้งหมดพากันเล้นหายไป ตั้งหึงเอี้ยกวาดสายตาไปยังต้นเสียงเห็นเป็นตัวประหลาดชุดดำที่สูงใหญ่กว่าผู้คนธรรมดาหนึ่งช่วงศีรษะผู้หนึ่งสนั่นวูบเดียวก็มาถึงเบื้องหน้านับเป็นท่าล่างที่ว่องไวนักตั้งหึงเอี้ยแต่ฐานหวั่นไหว หมุนกายไปยืนประจันกับตัวประหลาดที่คล้ายหอเหล็กนั้น ตัวประหลาดผู้นี้สวมใส่หน้ากากเพียงแต่จากประกายตาเขียวปัดเรืองรองและมือเท้าที่เคลื่อนไหวพิสูจน์ว่ามันเป็นผู้คนมิใช่โครงกระดูกขาวที่กระแทกคราเดียวก็แหลกรานตัวประหลาดนั้นก็ไม่กล่าวอะไรพันสะบัดฟาดฝ่ามือใส่พลังเยียบขุมหนึ่งทะลักใส่ในกระแสพลังแฝงกลิ่นหอมประหลาดจางๆตั้งเฮิงเอี้ยสถานใจอย่างรุนแรงรอบร้องในใจพิษ แต่การกลับเหนือความคาดหมายนักตนเองไม่มีความรู้สึกผิดปกติแต่อย่างไรตาเขียวปัดของตัวประหลาดเป็นประกายวูบวาบโบกสะบัดอีกคราตั้งหึงเอี้ยยังคงไม่มีปฏิกิริยาจึงเอ่ยปากตวาดว่า ประกาศชื่อฉายาซุ้มเสียงแหบพร่าดุดล้อแตกละคายโสดยิ่งนักตั้งหึงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชา ไม่มีความจำเป็นเช่นนั้นโตประหลาดนั้นหลังฝ่ามือขึ้นกล่าวว่า เจ้าคิดหาที่ตายมิแน่นักโตประหลาดนั้นกระแทกฝ่ามือฟาดใส่กระแสพลังอ่อนหยุ่นยะเยียบตั้งหึงเอี้ยสะบัดฝ่ามือต้านปะทะใช้กำลังภายในสิบส่วนโครมเสียงระเบิดดังเกิกก้องโตประหลาดนั้นถอยกายไปด้านหลังหนึ่งก้าวตั้งหึงเอี้ยยังคงยืนหยัดกับที่โตประหลาดนั้นตวาดว่าเด็กร้ายกาจเจ้าก็รับมือเสือไปดูถาโถมเข้าไปโหมจู่โจมทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากหักล้างกันอย่างดุเดือดสถานขวัญตั้งหึงเอี้ยเคยกินกินยาเม็ดทองสองเม็ดนับเป็นชนชั้นสูงเยี่ยมในกลุ่มนักบูชุดม่วงพลังฝีมือย่อมเข้มแข็งทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันยี่สิบกระบวนท่า ตั้งหึงเอี้ยตวาดก้องร้องขึ้นฝ่ามือฟาดถูกทรวงอกตัวประหลาดนั้นโซนเซไปด้านหลังร่างสูงใหญ่ปะทะกับโขดหินจึงยืนหยัดไว้ได้ตั้งหึงเอี้ยสำนึกดีว่าหากปรากฏบุคคลที่พลังฝีมือสูงล้ำกว่าตัวประหลาดก็ไม่อาจต้านทานรับได้ยังคงปลีกตัวจากไปดังนั้นไม่ได้ได้ล่าซ้ำเติมสะกิดเท้าพุ่งจากวง ช้าก่อนกระแสเสียงเย็นเยียบแต่ยังสดใสเจ้ยแจ้วแสดงว่าดังจากปากอิสตีตั้งหึงเอี้ยสถานใจวูบกว่าสายตามองไป ดาวนีชุดยำผมยาวสยายประบานางหนึ่งยืนหยัดในที่ซึ่งห่างไปสองวาบนใบหน้าก็สวมใส่หน้ากากสังเกตโฉมหน้าแท้จริงไม่ออกเพียงแต่จากข้อมือและช่วงคอที่ขาวผุดผ่องปานเย้ยหิมะดูออกว่าเป็นโฉมสคานนางหนึ่ง ตัวประหลาดนั้นห้อยมือก็มิสะยืนสรวมอยู่ด้านข้างขายดังเคารพยำเกงในตัวดาวนีนี้ยิ่งดาวนีชุดดำปลายตามองตังหึงเอี้ยวูบหนึ่งเบื่อหน้าไปยังตัวประหลาดนั้นกล่าวว่า ท่านถึงกับไม่ใช่คู่มือของมันตัวประหลาดนั้นสถานขึ้นเฮือกใหญ่กล่าวว่า บริวารไม่ใช่คู่มือ เพราะพลังฝีมือเป็นรอง ถูกแล้วดาวนีชุดดำแค่นเสียงเบากล่าวอย่างเยือกเย็น เป็นนักสู้พิทักษ์สำนักพอแรกเริ่มลงมือก็ใช้การไม่ได้เช่นนี้เจ้าอัตวินิบาตกรรมเถอะวาจานี้กล่าวจากปากดาวนีนางหนึ่งสร้างความแตกตื่นตระหนกแก่ตังหึงเอี้ยยิ่งตัวประหลาดนั้นถอยกายไปด้านหลังกล่าวเสียงกระเซา หาใช่บริวารละเลยหน้าที่ ดาวนีชุดดำเข็นเสียงว่า เจ้ากล้าขัดขืนคำสั่งตัวประหลาดนั้นพันตวัดฝ่ามือขึ้นฟาดใส่จุดเทียงเล้งบนศีรษะตัวเองในเสียงระเบิดเบาๆศีรษะแหลกลานมันสมองไหลเยิ้มล้มฟุบลงกับพื้นหน้ากากตกหล่นไปด้านข้างเผยเห็นถึงเขาหน้าที่หนวดเขารกรึมตั้งหึงเอี้ยขวัญสถานจนระลิกนับเป็นครั้งแรกที่รับทราบความจริงอันโหดเหี้ยมทารุณวาจาประโยคหนึ่งถึงกับทำลายชีวิตหนึ่งไปดาวนีชุดดำกระทั่งหางตายังไม่เฉลียงแลซากศพเบือนหน้ามายังตังหึงเอี้ยกล่าวว่า ปลดหน้ากากมนุษย์ของท่านออกมา ตังหึงเอี้ยใจฐานหวั่นไหว หน้ากากใบที่เตียที่ฉุยกำนันให้ก่อสร้างอย่างประณีตไม่เคยผู้ใดสังเกตออกนางไฉนมองปราดเดียวก็ดูออกอดลองโพ่งไม่ได้ โกเนี้ยทราบได้อย่างไรว่าข้าพเจ้าสวมใส่หน้ากากมนุษย์ ง่ายดายยิ่งประการแรกสีหน้าไร้ความรู้สึกประการที่สองซุ้มเสียงกับเปลือกนอกไม่คล้องกัน ตังหึงเอี้ยอับจนถ้อยคำไป นี่เป็นความรู้ขั้นพื้นฐานตนกลับละเลยไปดังนั้นไม่ทุ่มเถียงบทหน้ากากมนุษย์ออกเผยเห็นถึงเขาหน้าที่งามสง่าปานหล่อเหลา ดาวนีชุดดำส่งเสียงดังเอือเบากล่าวว่า ประกาศชื่อฉายา มีความจะเป็นเช่นนั้น แน่นอน ข้าพเจ้าเซี่ยวเอี้ย นี่เป็นชื่อหรือฉายา เป็นได้ทั้งสิ้นดาวนีชุดดำแค่นเสียงกล่าวว่า ประวัติความมาเล่า มิอาจเรียนบอก เหล่าโกเนียไม่ชมชอบคำตอบนี้ นั่นเป็นเรื่องของท่านดาวนีชุดดำแค่นเสียงอย่างขุ่นเคืองเมื่อผุดผ่องโบกวูบพลังเยเยียบแฝงกลิ่นหอมประหลาดกระจายออกตั้งหึงเอี้ยรู้สึกสมองมึนงงเล็กน้อยแต่แล้วก็ฟื้นคืนเป็นปกติดาวนีชุดดำโพ่งขึ้นท่านไม่กลัวพิษตั้งหึงเอี้ยก็พุ่งพ่านดานใจถูกต้องกลิ่นหอมประหลาดมีพิษชัดๆแต่ตนกลับไม่ถูกพิษแทรกซึมเมื่อครู่โตประหลาดนั้นก็ใช้วิชาเดียวกันนี่เป็นเรื่องราวใดกันดาวนีชุดดำพึมพำว่า นับว่าตำหนิมันผิดพลาดไปแล้ว มันที่ว่าย่อมหมายถึงโตประหลาดที่ถูกนางคุกคามให้อัตวินิบาตกรรมเพราะความคิดผิดชั่ววูบก็ทำลายบริวารไปผู้หนึ่งในใต้ล่านับว่าไม่มีอิสตรีที่โหดเหี้ยมอำมหิตมาทัดเทียมได้ดาวนีชุดดำเอ่ยสืบไป บอกประวัติความเป็นมามา ข้าพเจ้าเพียงแต่ผ่านทางมา แล้วไม่สนใจความนี้รีบตอบวาจา หากข้าพเจ้าไม่บอกเล่า นั่นไม่อาจตามใจท่านโกเนียใหญ่ไม่เปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงบอกประวัติความเป็นมามาก่อน ท่านกล้ากล่าวก้าวร้าวเสียมารยาทตั้งเหิงเอี้ยหัวเราะอย่างเย็นช้ากล่าวว่า โกเนียให้ข้าพเจ้าบอกประวัติความเป็นมาหรือเป็นการให้เกียรติ มิมีผู้ใดกล้ากล่าววาจากับเราเช่นนี้ วันนี้นับว่าละเมิดกฎอันเคยชินเถอะ ฮะเราเพียงแต่ไม่คิดฆ่าท่าน โกเนียทนงในพลังฝีมือ ท่านก็ทดลองดูวาจาเพิ่งขาดคำตั้งเหิงเอี้ยรู้สึกละลานตาวูบไม่ทันมีความคิดใดฝ่ายตรงข้ามก็ถลันมาถึงข้างกายดัชนีเรียวงามจ่อมายังจุดคิวบวยหัวบนทรวงอกสร้างความแตกตื่นจนขวัญสั่นวิญญาณสถานวิชาฝีมือนี้รวดเร็วว่องไวสุดจะเปรียบจริงๆดาวนี้ชุดดำกล่าวเสียงเย็นชา หากต้องการชีวิตของท่านท่านก็จบชีวิตไปนานแล้ว ยามประชิดใกล้กายกลิ่นหอมประจำกายดาวนีได้โชยกระทบนาสิกจนผู้คนเคลิบเคลิ้มงมงายแต่ในระหว่างความเป็นตายตั้งเหิงเอี้ยปราจากความคิดฟุ้งซ่านแม้แต่น้อยกล่าวว่า ข้าพเจ้าเลื่อมใสในวิชาฝีมือโกเนียยิ่งนัก จะบ่งบอกหรือไม่ ข้าพเจ้าไม่ยอมสยบต่อการคุกคามตลอดมา ท่านดื้อรั้นทนงยิ่งก้าวประเสริฐ ท่านไม่เกรงกลัวความตาย ถือกำเนิดเป็นนักสู้ใหญ่ต้องนำพาปาลมกับความเป็นตายอยู่ทุกขณะจิตทั้งสองฝ่ายอยู่ในระยะประชิดใกล้ตั้งหึงเอี้ยสังเกตเห็นประกายตาที่สาดลอดออกจากช่องเจาะบนหน้ากากของนางประกายตานั้นเพียงพอต่อการกระชากวิญญาณผู้คนตั้งหึงเอี้ยถึงกับสถานใจวูบรีบข่มจิตใจไว้ ดาวนีชุดดำเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ประเสริฐมากท่านเมื่อประโคมตนเป็นนักสู้แท้จริงดูท่าข้าพเจ้าก็ไม่ต้องลงมือท่านกล้าติดตามข้าพเจ้าไปหรือไม่ตั้งหึงเอี้ยอยู่ในสภาวะมิอาจบ่ายเบี่ยงกล่าวอย่างทอนง ย่อมกล้าดาวนีชุดดำหัวเราะเสียงสดใสกล่าวว่า ประเสริฐแท้หลังดัชนีราดถอยกลับส่งเสียงดังแหลมเล็กเกลี้ยกล่อมขึ้นเงาร่างสีดำเจ็ดแปดสายปรากฏขึ้นจากทิศทางต่างๆทุกผู้คนล้วนสวมหน้ากากมนุษย์ดาวนีชุดดำแต่ว่าเสียงเย็นชา สะสางสถานที่จากนั้นวากมือชักชวนตั้งหึงเอี้ยกล่าวว่า ตามข้าพเจ้ามาตั้งหึงเอี้ยรอประวันลนลานแต่เมื่อรับปากผู้อื่นไปแล้วต่อให้เป็นขุมนรกก็ขอติดตามไป คำนวณตามระดับฝีมือตนไม่ใช่คู่มือของฝ่ายตรงข้ามพานวางตนเป็นโออากล่าวว่า เชิญจากนั้นติดตามดาวนีชุดดำอ้อมไปยังอีกด้านหนึ่งของยอดเขาหยุดยั้งชะงักที่หน้าก้อนหินประหลาดสูงประมาณวาเศษดาวนีชุดดำยื่นมือกดไปหินใหญ่ก็เลื่อนออกอย่างเช่มช้าปรากฏเป็นประตูบานหนึ่งสายตายามกวาดมองเห็นเป็นถ้ำศิลากว้างใหญ่แห่งหนึ่งหินย้อยห้อยลงโขดหินนเกะละกะเย็นอย่าเยียบหน้าพันพึงเหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้ย่อมไม่มีเหตุผลที่จะถดถอยพอเข้าสู่ถ้ำศิลาประตูก็ปิดเข้าหากันโคมกระจกที่แขวนตามโขดหินสาดประกายเขียวเรืองรองส่องทางอันเยียบทุกระยะหลายวาจะมีนักสู้คู่หนึ่งยืนหยัดอยู่เปี่ยมกลิ่นอายปีศาจชวนวางเวง ตังหึงเอี้ยตอนแรกไม่แยแสสนใจ ต่อมาจึงพบว่านักสู้ที่ยืนหยัดอยู่ล้วนเป็นโครงกระดูกขาวคลุมเสื้อดำสวมหน้ากากใช้ท่อนไม้ยันไว้เมื่อเห็นชัดตาถึงกับขนลุกเกลียวกราวมิทราบว่าลงสู่ห้วงโลกันหรือไปยังซีกโลกอีกแห่งหนึ่งรถหน้าไปหลายสิบวาเบื้องหน้าสายตาพันกระจ่างโคมไฟก็สว่างขึ้นมากมายพื้นถ้ำราบเลื่อนขึ้นบานประตูซับซ้อนเส้นทางตัดแยกไปและเห็นเงาคนเคลื่อนไหวอย่างวูบวาบแต่ไม่มีซุ้มเสียงสำเนียงใด ดาวนี้ชุดเขียวสองนางดาหน้าออกมารูปโฉมโนมพันงดงามตาพากันน้อมคารวะกล่าวว่า เสี่ยวเจี๊ยคำยกย่องที่ดาประมุขกลับมาแล้วคำเสี่ยวเจี๊ยทำให้ตังหึงเอี้ยฉุกใจคิดคาดคะเนว่าดาวนี้ชุดดำนี้ยอมเป็นธิดาประมุขสำนักชั่วร้ายนี้แน่นอนดาวนี้ชุดดำเพียงรับคำดังอือ ดาวนี้ชุดเขียวทั้งสองลาถอยไปสองฝ้าข้างคุ้มครองดาวนี้ชุดดำและตังหึงเอี้ยผ่านไป จากนั้นตามติดอยู่ด้านหลังผ่านประตูสองชั้นเบื้องหน้าสายตาเป็นพื้นที่ว่างกว้างประมาณครึ่งไร่แงนมองเพดานถ้ำสูงประมาณสี่ห้าวาไม่มีร่องรอยเจาะทะลวงล้วนเป็นถ้ำธรรมชาติตึกศิลารายล้อมอยู่รอบข้างห้องหับหน้าสุดกว้างขวางยิ่งจัดโต๊ะเก้าอี้เหนือประตูศิลาใช้กระดูกต่อเป็นอักษรสามตัวแปะกุกมึงสำนักกระดูกขาวตั้งหึงเอี้ยสิวกายอย่างหนาวเหน็บขายกับว่าโลหิตภายในกายชะงักขาดห่วงไปชั่วขณะ ดาวนีชุดดำเบือนหน้าไปสั่งกับดาวนีชุดเขียวทั้งสอง นำพามันไปที่ห้องรับแขก ทราบแล้ว ตั้งหึงเอี้ยยังงงงันอยู่ดาวนีชุดดำก็กระสู่ห้องโถงที่มีอักษรสำนักกระดูกขาวแล้ว ดาวนีชุดเขียวทั้งสองจับจ้องมองตั้งหึงเอี้ยโดยสีหน้าแฝงเลสไนหนึ่งในสองกล่าวอย่างอ่อนหวาน เสี่ยวเฮียบผู้กล้าหาญน้อยเชิญ ตั้งหึงเอี้ยพิสงสงสัยยิ่งนี่เป็นเรื่องราวใดกันดาวนี้ชุดดำไฉนนำพาตนมายังสถานที่อันเร้นลับไม่เห็นแสงตะวันนี้ นางกำลังก่อกวนเลสไนใด ในเมื่อมาแล้วย่อมมีวาจาจะกล่าวภายใต้การนำของสองดาวนีชุดเขียวได้เข้าสู่ห้องศิลาที่ฝังไข่มุกเป็นประกายแพรวพรายตาโต๊ะเก้าอี้ตั้งเรียงรายเมื่อถึงที่นี้บรรยากาศวิเวกวังเวง จึงจางเบาบางไปบ้างหนึ่งในสองดาวนีเลื่อนเก้าอี้มากล่าวว่า เสี่ยวเฮียบเชิญนั่งตั้งหึงเอี้ยสุดนั่งบนเก้าอี้ดาวนี้อีกนางหนึ่งเสนอน้ำชามาถ้วยหนึ่งกินหอมจางๆชื่นนาสาตั้งหึงเอี้ยไม่รู้จักชนิดของน้ำชาจึงเรียกนามไม่ถูกต้องเพียงทราบว่าไม่ใช่ของธรรมดาตั้งหึงเอี้ยจิบน้ำชาอึกหนึ่งแล้วกล่าว ข้าพเจ้าสามารถถามวาจาสักหลายประโยคหรือไม่ หนึ่งในสองดาวนีหัวเราะอย่างหยาดเยิ้มกล่าวว่า เสี่ยวเฮียบคิดถามเรื่องใด นี่เป็นสถานที่ใด ความนี้เสี่ยวเจี๊ยะพวกเราจะบอกกับท่าน เจ้าของสถานที่นี้เป็นใคร ย่อมเป็นเมืองจู้ประมุขสำนัก เมืองจู้มีคำเรียกหาว่าอะไร อภัยที่บ่าวมิกล้ากล่าวมากความ